มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับทางจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดปราจีนบุรีและชลบุรีรวมไปถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันจัดกิจกรรมพายเรือเพื่อแม่น้ำบางปะกงเก็บขยะจากต้นแม่น้ำจนถึงอ่าวไทยครับ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดกิจกรรมพายเรือเพื่อบางปะกงเก็บขยะจากต้นแม่น้ำถึงอ่าวไทย ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการหยุดทิ้งขยะลงแม่น้ำโดยกิจกรรมดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 18 ธันวาคมนี้โดยจะพายเรือเก็บขยะที่ต้นแม่น้ำบางปะกงที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีผ่านเส้นทางต่างๆและวันที่ 15 ธันวาคมก็จะเข้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทรา